กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกทุกท่านเนาะจ้ามื้อนี้ก็เจอเจ๊นงนะจ้า
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ๊นงเนาะจ้าเพิ่นก็มีแนวทางมาแบ่งปันฝันแม่นคักเนาะค่ะมื้อนั้นก็ออกตำลาวสองสี่ว่าซั่น
จ้า จ้า แม่น ออกตำลาวสองสี่
อืม แล้วก็ลูกสาว ลูกสาวบอกเลขแม่นแม่นบ่
แม่นค่ะ
ไปไสละมื้อนี้
มื้อนี้ไปโรงเรียนจ้ะ
บ่เพิ่นบ่บอกว่าจ้างวดนี้
งวดนี้ให้มาเจ็ดเจ็ดสองกับอิหยังนี่ล่ะ
ลงไว้นำแหน่เอาเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่จักเที่ยผู้ที่อยากได้อิหยังก็ลาบูบู
ลาบูบูเพิ่นได้สมใจเพิ่นแล้วเดะ
<laughs>
ลาบูบู
ได้ละติป๊าดบอกเลขถูกจนได้จักขวบจักปีละค่ะลูกสาว
จ้า ลูกสาวอายุแปดขวบจ้ะ
อืม
เจ็ดขวบ เจ็ดขวบ อยู่ ป. หนึ่ง
เราสิมีเซนส์เนาะ
จ้า
อยู่ปหนึ่งผู้หญิงบ่ค่ะ
จ้า จ้า
คันเพิ่นบอกเลขนี่เพิ่นสิว่าจั่งใดก็เจ้เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นจั่งบอก
เพิ่นสิดึงแขนไป ไปซื้อโลดแหมจ้ะ
อ้อเลขจะออกตัวนี้อย่างงี้บ่
แม่น เพิ่นก็สิดึงแขนเราญ้อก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 ไปซื้อโลดล่ะ
อืม
บัดนี้มื้อนั้นก็บอกแม่อยู่เดะ
อืม
สิบสอง งวดที่มันออก สิบสิบสอง
อืม
ออกยี่สิบเอ็ดน่ะแหม
เออ ค่ะ
จ้า บอกแม่ว่า อั่น เลขตัวนี้ล่ะหนูมักว่าซั้น
เออ
บัดถามเลขมาแต่ไส เลขที่หนู หนูลอยเอามาบอกแม่ เขียนไว้เทิงโต๊ะ เขียนเฮ็ดการบ้าน แล้วเขียนไว้เทิงโต๊ะบอก
อืม
บอกเลยว่าตัวนี้
ค่ะ บ่ได้ถามบอกเลย
จ้า บอกเลยแล้วเขียนว่าเลขไทย เลข ตามเด็กน้อยเขียนเนาะค่ะ อั่นเลขไทย
อืม
เลขลาว <laughs> เขียนบอกแม่
<laughs>
แม่ แม่จะดูไหมมาดูตรงนี้นะเพิ่นว่า
อืม
จ้า บอก
เขียนใส่โต๊ะไว้เลย
แม่นจ้ะ
โอ
รอ รอให้เพิ่นเขียนอีกอยู่
้
เพิ่นบ่เขียนเดะบัดทีนี้เพิ่นบอกเลย บอกเป็นตัว
เด็กน้อยจั่งใดจั่งบอกเลข
เอาอั่น
ปกติสิบ่ค่อยมักไปทางเลขแหล้วเนาะคันอยู่อยู่ปใดก็ค่ะ
จ้า อันนี้อยู่ ป. สอง ป. หนึ่ง ป.
อ
สอง เนี่ยจ้ะ บัดืนี้มักมัก
ม
อั่น เห็นแม่ อั่น เว้าพื้นเลขบ่ได้ อยากเฮ็ดอยากเว้านำ
เออ อยากเว้านำ <laughs>
อยากให้มานั่นอยู่
เออ
อยากให้มามื้อที่เขาอั่นบ่ได้ไปโรงเรียนอยู่
วัน เพิ่นสิเว้าใส่กล้องเราบ่ฮึ
เว้าจ้ะ เว้า เพิ่นบ่อายดอก
เว้าคือเก่าเนาะ
จ้า
กดไลก์กดแชร์กดรอไว้เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บอกคุณแม่มาแล้วเนาะค่ะสำหรับน้อง
น้องคิมมี่น้องครีมจ้ะ
น้องคิมมี่น้องครีมเนาะค่ะ
จ้า
คือบาดนี้ก็เป็นเลขเจ๊นงฝันเพิ่นบอกตัวใดก็ค่ะ
เพิ่นบอกเจ็ดเจ็ดสองจ้ะ เจ็ดศูนย์กับสองเจ็ด
โอ้ของน้อง
ของน้อง
ลูกสาว
ที่ติดเจ็ด
อืมเพิ่นบอกเจ็ดเจ็ดสอง
จ้า แม่นจ้ะ
อันนี้ของลูกสาวบอกเนาะค่ะ
จ้า ก็เฮ็ดคลิปลงไปแล้วนะคะ เป็นช่องของจันจิรา
อืม ค่ะบาดนี้ ฝันจั่งใดเกาะจ้า คือว่า
โอ
งวดนี้มั่นใจว่าเลขสิเข้า
้ ฝันคักคัก บ่เคยฝันแหมค่ะ
อือ เออ
บ่เคยฝันเห็น อั่น เว้าได้บ่
ได้ ๆ ๆ
จ้า บ่เคยฝันเห็นน้อง อั่น นาคีจักเทื่อเนาะค่ะน้องแม่เบิกทรัพย์เนี่ย
จ้า เจ๊น้องเนาะอือ
จ้าเจ๊น้องบ่เคยฝันจักเที่ย
อืม
บัดนี้จั่งใด อั่น มื้อนั้นน่ะฝัน ฝันว่าเพิ่นน่ะ อั่น มาถ่ายคลิป มาถ่าย YouTube เนี่ย
อืม
นำกันว่าซั้น ของ อั่น ในความฝันน่ะ ป๊าด เจ๊น้องเปลี่ยนไปว่าซั้นเดะ คือผู้งามแท้เจ้าน่ะว่าซั้นดอก
<chuckles> เออ
อั่นแต่ปกติเลาก็งามอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ ป๊าด เจ้าคืองามแท้ เจ้ามา เจ้าคืนมาแล้วติ เจ้าคืนมาเฮ็ดอยู่นี่แล้วบ่ว่าซั้น
เออ
อั่น อื้อ ข้อยคืนมาแล้วซั้นเดะ เลาว่าจั่งซี้นะ
เออ โอ้
จ้า บัดนี้เลาน่ะแต่งตัวงามขาวคือพริตตี้คือหยังนี่แหม แบบ โอ๊ยผิวแบบออราแม่นจ้ะ
เออแต่งตัวสวย
แบบเลามีออราแรง บัดนี้ก็เลยว่ามันต้องเกี่ยวกับเลขเลาหั้นนะ
อื
จ้า
ม พอศ. เกิดเลาตัวใด ไปถามเลาไป
อุ๊ย ถามมาแล้วเดะจ้ะถาม
บ่ ตัวใดฮึ
ถาม สองห้าสี่สองแม่นบ่
โอ้
จ้า
ออกตำลาวมื้อนั้นน่ะ
แม่นจ้ะ ออกตำลาว
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยอธิษฐานในใจว่าถ้าแม่น อั่น ปู่เอ้ยซั้นดอก คันแม่นสิออกตัวนี้น่ะ
อืม
อั่น รัฐบาลไทยเนี่ย
ค่ะ
วันที่หนึ่งให้มาย้ำความฝันให้ลูกอีกแหน่เด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
บัดนี้ อั่น ผ่านมาบ่ทันโดนเพิ่นก็มาย้ำความฝันให้แหมจ้ะ ฝันว่าเลข อั่น ว่า โอ้ ฝันว่า อั่น ป้า ป้าเพิ่นน่ะมีท้อง ท้องแล้วบัดนี้ออกลูกมาน่ะเป็นลูกผู้ชาย
ค่ะ
ในความฝันน่ะคือจั่งเพิ่นได้ผัวฝรั่งหั้นแหม
อื
เลาละว่าโอ้
ม
ลูกครึ่ง อั่น นง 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 มาเบิ่งพี้ มาเบิ่งพี้ว่าซั้น
อืม
มาเบิ่งอันนี้ว่าซั้น ก็นงก็เลยว่าแม่นหยังว่าซั้นดอก มาเบิ่งลูกป้านี่ว่าซั้น เป็นลูกครึ่ง ตาข้างหนึ่งสีดำแหม ตาข้างหนึ่งสีฟ้า
อืม ค่ะ
บัดนี้ อุ้ย คือแปลกแท้ อ้วนแบบหน้าแบบตุลูคือลูกเทพนี่แหมพี่โบ
ค่ะ โอ้ ปานลูกเทพ
แม่นจ้ะ คือจั่งตุ๊กตาลูกเทพที่เราเห็นน่ะ
ค่ะ
อ้วนแรง บัดนี้นง อั่น บัดนี้มัน นงก็เลยตื่นนะ
อืม
ก็เลยมาเว้าความฝันสู่ อั่น ปู่จันทร์ฟัง เลาเลยว่า เออ นงก็เลยถามเลา พ่อพ่อซั้นดอก เจ้าว่าน่ะ อั่น ที่ข้อยฝันเนี่ย แบบนี้น่ะ เป็นกุมารบ่
อืม
นงว่า เจ้าว่าเอี้ยมแดงสิคืนมาหาเราบ่ นงว่าจั่งซี้เพราะว่า
โอ้เคยเลี้ยงกุมารทอง
จ้า กุมารนี่ชื่อว่าเอี้ยมแดง
โอ้ กุมารทองนะคะเพิ่งรู้เดะว่าเลี้ยงกุมารพี่น้อง
จ้า บัด บัดนี้เลาละว่าบ่แน่แหล้ว อาจสิคืนมาก็ได้ เขาเบิ่งบ่ดีก็สิคืนมาตั่วว่าซั้น
อืม ให้เขาไปเลี้ยงบ่ค่ะ
จ้า อั่น ทีแรกแรกน่ะ กุมาร อั่น อยู่นำมานี่มา อยู่นำมาแต่โดนแล้ว ตั้งแต่อยู่นำ เอามาอยู่นำนี่แต่โดนแต่โดนปี บัดนี้เพิ่นโลดมีลูกศิษย์ลูกหาเนาะ
ค่ะ
มาหา เพิ่นโลดว่าอยากได้กุมารทอง กุมารนั่นเอี่ยมแดงนี่บ่ว่าเราสิเฮ็ดอิหยังผู้ใดในเรือนสิเฮ็ดอิหยังผิดก็ช่าง เพิ่นสิมาบอกพ่อเพิ่นเลย
อืม
จ้า สิมาบอกว่าผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดอันนั้นอันนี้เฮ็ดผิดเฮ็ดบ่ถูกจั่งซี้แหมจ้ะ
อืมบอกในฝันเลยบ่ค่ะ
เออแล้ว แม่นจ้ะ เอี่ยมแดงนี่สิเที่ยวมาบอกพ่อมาช่วยพ่อแล้วก็พ่อใช้ไปจั่งใดก็สิไปจั่งซี้นะ
อืม ดันไปให้เขาแล้ว
จ้า ลูกศิษย์เลามาบูชาขอว่าซั้นขอไปอยู่นำแหน่เพิ่นว่า
อื ม อา มี มีหลายองค์บ่ค่ะกุมารนี่
กุมารองค์นี้สิเก่งกว่าหมู่
แสดงว่าเพิ่นมีหลายองค์
น้องเอี้ยมแดงจ้ะ
แสดงว่ามาบูชากับปู่จันทร์ได้ติซั้น มีบ่ มีให้
ก็
เอฟ ซี บูชาบ่
ตอนนี้ยังบ่ บ่รู้เด้อจ้ะ
ต้องถามปู่อีก
ว่าเลาปู่ที่เอาไว้ไสเนาะ แต่ว่าเลาเปิดเผยให้นงฟังแต่โดนแล้ว
อือ ๆ
เลาว่าชื่อว่าน้องเอี่ยมแดง
จ้ะ
เพิ่นสิเป็นผู้หญิงก็ได้ เป็นผู้ชายก็ได้น้องเอี่ยมแดงเนี่ย
อืม
บัดนี้ เอ้อ นงก็เลยนั่นล่ะ เลาเลยว่า โอ๊ย สงสัยเขาเลี้ยงบ่ดีติ นงก็ โอ๊ย ดีใจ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  นงว่าจั่งซี้ กุมารคืนมาหาแล้วนงว่าจั่งซี้นะ
เออ โอ้ เพิ่นบอกเลขแม่น
เออ บัดนี้ อั่น เพิ่นเลยบอกว่า เพิ่นบ่กล้าเข้ามาทางพ่อ เพิ่นก็เลยมาบอกแม่
อืมลูกกุมาร
เพิ่นเลยเข้ามาทางแม่จ้า
กลับมาเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ บัดนี้
คือสิ
ป้าผู้นั้นน่ะ เทิง อั่น บวก บวกอายุบวกอิหยังจั่งซี้น่ะ
อืม
มันก็ มันก็เข้ากันกับเลขตัวที่ ตัวที่ย้ำ ตัวที่ปล่อยก่อนหน้านั้นน่ะแหม
อืม ๆ
จ้า เพิ่นเลาก็เลยว่า นงก็เลยว่าจั่งซี้ เอ้า คันว่ามาย้ำตัวเลขว่าสิออกตัวนี้ งวดนี้คือพิสูจน์ พิสูจน์ว่าลูกมาอยู่นำแม่กับพ่ออีก
อืม
ว่าลูกคืนมาว่าเขาเลี้ยงบ่ดี
อืม
จ้า อั่น ให้มันออกตัวนี้แม่น่ะสิเว้าไว้เด้อว่าบนน้ำหวานเก้าขวด
ค่ะ
คันแม่นลูก คันมันมันออกนี่ น้ำหวานเก้าขวด แม่สิเอาถวาย สิเอาให้ลูกกินหั้นนะ จ้า สิเอาบูชาให้ลูก
อืม ให้กุมาร
แม่นจ้ะ
ชื่อหยังเกาะค่ะ
คือพิสูจน์ตัวตนว่าเพิ่นมา
อือฮึ
น้องกุมารชื่อว่าน้องเอี่ยมแดง
น้องเอี้ยมแดง
แม่นจ้ะ เพิ่นสิใส่ชุดแดง ใส่เอี่ยมสีแดง
อืม ค่ะ
อืม
น้องเอี้ยมแดง กุมารแดง
จ้า
คืองวดนี้ถ้าถูกแปลว่ากุมารคืนมาอยู่นำ
แม่นจ้ะ เพราะว่าเขาน่ะ นงก็เลยถาม เอ้า เป็นหยังกุมารคือสิมาคืนมาอยู่นำ คือสิเข้ามาทางนง นงว่าจั่งซี้
อืม
โอ๊ย เขาก็สิเลี้ยงบ่ดี เขาก็สิเซาเลี้ยงหั้นตั่ว ก็จั่งสิคืนมาหาพ่อกับแม่คือเก่า
ค่ะ
เพราะว่าของของเราก็คืนมาหาเราหั้นล่ะ คันเขาเลี้ยงบ่ดีน่ะว่าซั้น
ค่ะ
จ้า นงเลยว่า
บ่แน่เดะเนาะ เราเคยเลี้ยงก็สิคืนมาบ่จักเนาะค่ะ
จ้า ก็เลยว่า เออ คันเขาบ่เลี้ยงก็คืนมาอยู่นำแม่
อืม
แม่สิเลี้ยงดอก เออคันพิสูจน์ว่าให้เข้าสามตัวหรือสองตัวก็ได้เนี่ย
อืม
คันแม่นเข้าเนี่ย
อืม
แสดงว่าลูกมาอยู่นำแม่สิเลี้ยงน้ำหวานเก้าขวด
อืม
น้องเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
หั้นนะ
อืม เอา
จ้า
เอา เอาเลขลูกสาวก่อนเนาะ อันนี้ลูกสาวบอกเด้อค่ะพี่น้อง
จ้า อั่น งวดนี้เด้อค่ะ เลขน้องกุมารนี่มาย้ำเนี่ย ก็คือเป็นงวด งวดแรก คือปล่อยไปนี่ก็คืองวดแรก มามาพิสูจน์หรือมา
อืม
มาเบิ่งก่อน
อืม
ว่าสิแม่นน้องกุมารคืนมาบ่ งวดนี้
ค่ะถ้าเลขเข้าแปลว่าแม่นเนาะ
น้องปล่อยไปงวดแรก
เอา
แม่นจ้ะ
ยกให้เบิ่งแหน่อันนี้อันนี้ลูกสาว
อันนี้ก็คือเลข เลขลูกสาวก่อนเนาะพี่น้อง อันน้องครีมนะคะ
ค่ะ อันนี้เลขลูกสาว เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์สองเจ็ด โอ้ เพิ่นบอกหางเดียวสำหรับน้องเนาะค่ะ
จ้า สำหรับน้องอันนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะคันเชื่อก็จั่งตามเนาะค่ะเนาะ
อืม
มักนำจั่งตามเนาะ
ค่ะ
ไปดึงสลากไว้ก็ได้
อันนี้ของน้องครีมนะคะ แคปไว้จดไว้นะคะ ของลูกสาวเพิ่นค่ะ
จ้า
บาดนี้ชุดนี้สิเป็นของเจ๊นงค่ะ
จ้า
อันนี้ปล่อยรวบกันเพราะว่าน้องเพิ่นไปโรงเรียนเนาะค่ะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็คือสิมีชุดสามตัวนะคะ
หันหันมาตรงๆ
แล้วก็ชุดสองตัว
เด้อเห็นหุงบ่พี่น้อง
ตัว ตัวเน้นนี่สิเป็นตัวที่ขีดเส้นใต้ไว้เด้อค่ะเด้อ
อืม ชัดๆเลยนะคะ ถอยหลังขึ้นอีกนิดนึง
ค่ะ น้องเอี้ยมแดง
จ้าพอดีได้บาทนี้
ก็เว้ากับเลาอยู่
แคปไว้เด้อค่ะพี่น้องจดไว้แคปไว้
คันแม่นคืนมา คือบ่มีหุ่นไว้ให้เพิ่น คือบ่มีหุ่นไว้ให้น้องล่ะพ้อ ก็เลยว่าจั่งซี้
เฮาก็ซื้อเอาใหม่ได้บ่ล่ะมาปลุกเสก
จ้า เลาเลยว่าบ่ยากดอก แต่ว่าเบิ่งก่อนนี่ว่ามันคืนมาอีหลีบ่ ว่าเซนส์เจ้าน่ะสิแม่นบ่จั่งซี้นะ
อืม ปู่จันทร์เพิ่นให้เบิ่งก่อน
จ้ะ บ่เว้าแล้วขนคิงลุก
ว่าเป็นน้องอิหยังเกาะกุมาร
เอี้ยมแดงจ้ะ
เอี่ยมแดง
จ้า น้องเอี้ยมแดง
อ๋อเอี่ยมแดง
เพราะว่า ฝันเห็นกุมารทอง ฝันเห็นเด็กน้อยนี่สองคืนแล้ว
อืม
จ้ะ
สองคืนแล้วเนาะค่ะก็บ่แน่เนาะ เป็นแนวทางเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
ค่ะ เป็นแนวทางให้เนาะค่ะ
สอบจั่งตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ